เชื่อเพื่อมือกับพัตีโมปาปือแวและบาสุบุเคสาก็ดีก็กำมอทีนี้หายใหญ่ตุลเขาเชิญนะเล่นลานข้าวโพดก็มีนี่ เนาะโอ้ปี เริ่มปีนี้เนาะเป็นนี้เนาะ โอ้สวัสดีครับปฏิ
เออสวัสดี
โอ้ลูกค้าจากแม่วางโพสมี
แม่บาท คนก็มี
ว่าที่นี่มีนี่แหละซ้ำหน่อยไงบะจะซ้ำหน่อยพระเจ้าแต่มีเลยคาน้อย
ฮะฮานอย ครับผม
อืมไม่ใช่คาน้อยว่ะ
อ๋อ
เนี่ย
อีคาเนี่ยนั่นเนาะ
ไอ้คานหน่อข้อสูเนาะ นี่ลูกค้าจาก
เขาสู้
โพสมีครับพอดีตุลเขาเชิญนะยินดีต้อนรับพ่อลุงเนาะเนี่ยแล้วกาแฟแล้วเนี่ยดิ เออ
มีเปิดก็มานี่ป้า
มีดีเหรอ
แต่เออแล
จะมีหรือเปล่าก็
แลเธอเลยที่ช่วยเนี่ยเราขอโทษเนาะ
เออ เออเอ๊ะบ่าเอ๊ะบ่าก็มีนี่บ่าก็มีนี่แหละ
ตอนเนี้ย แต่แต่ละแลแลช่วยกันแลช่วยเนี่ยก็คือสิ่งนั้นมั้งอ่ะ
เออ อืม ไปทอละลี
ไม่ทอแล้ว
ทอก็มานี่
อ๋อดีละ
อืม โอเคเดี๋ยวรอ
แต่เรื่องเก่าที่ใช้อย่างนี้เนี่ย
อ่ะเจ ฮะ
โลตามตอนเนี่ย
เออ
แต่ที่เรา
เนี่ยเราเราเล่นเนี่ย เนาะนี่
เออ
ในแฮมด้วยกัน
แค่ขี้กันละ
หนูรู้เลยชัวร์อีอ่ะ
เออ
อ๋อ
ไปต่อแกไปต่ออีอีหลอกบอลเลยซอย
อ๋อ
แกทุ่มรอแล้วว่ะ
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณลูกค้ามากๆครับเนาะแต่รู้จักผมลูกค้าจากแม่วางภูสมิทเนาะทางแม่วางนี่ก็ ลูกค้านี่มาที่นี่หมดครับที่ร้านข้าวโพดสิงโตทองครับ เหรอ ฮึ นะอย่าข้าวโพดแต่ดูดูไปเหรอ ไอ้นู่นเลยพอเลยครับหน่อย ฮะ ฮะ
ผมไม่เคลียร์มาละ
มันเราเรียกเออดอยเจรกะ
ก็เลี้ยวก็เลี้ยว
นี่ดูกันเลยคือจะมานั่นน่ะ
เออ
เราเขีย
ได้
ฮะ
แล้วมีหาเราไป
นี่มีอะไร ครับดูครับดูบรรยากาศครับ รถดิ หัว ครับดูว่านี่ถนน อันนี้ไปจากอำเภอปายกัลยาณิวัฒนาครับ เนาะสายนี้ลงไปขวามือนี่ก็ อำเภอสะเมิงเชียงใหม่แม่ริมนะครับเนาะ ให้ดูบรรยากาศครับเนาะ เย็นๆวันนี้วันจันทร์เนาะวันที่เก้าเนาะ แล้วเขาเชิญมึงกับพระดีก็มันนี้เนาะเออทำหมุนหมุนเลยฮะจะเล่นร้านข้าวโพดสิงโตทอง เออตุลขอเชิญยินดีต้อนรับทุกท่านครับใครมาขายข้าวโพดก็ดี มาแอลก็ดีครับเรายินดีต้อนรับทุกคนครับ สวัสดีครับผมนี่ ลูกค้า นี่ลูกค้าจากแม่ขพูครับ
เอ๊ะคือประมาณลอลี
มาลอลินเนอาดูพูดูแป
แป
เตมาราโนมีมือเชทอนเนอาแกเธออานาริเดช
เรามี เตตันนะ ตันชี
ี
อนาริชีเต
อานาริเดชีเตอ สุขสะเคนนาเตพอเม เตสุขนาเสเป
เบอร์
ตาพีตามาเนอาลอบาซาแค่เล
มาเนี่ยเรามาจะแค่
อีลูกค้าเริ่มไม่ขับปูเนาะเนี่ยจุดเรื่องกาแฟเนาะเตรียมกาแฟนะ
เออ ลูกค้าไม่ครับพี่สาสิบตัวทองสองผืนเออสามผืนเลยอ่ะ
ครับผมครับผม
สามสามผืนเลยนะ
ครับครับ
เออมีมีลูกน้องสามสองคน
ครับผมเดี๋ยวจัดให้ครับเนาะ
เออเออ
เออ
มีลูกน้องสองคนเนอะ
เนอะ
เออ
ช่วยกันนะ
ก็ก็ เอาสามผืน
เอาสาฝืนเนาะ
สามผืนสิบตัวทองแน่นอน
ครับ
คนนี้นะ
ครับผม ตับเรือ
ครับผม
เราเลิกละของเราอีก ดูบรรยากาศครับ นี่ นี่ไงโหลดหรือโชโอก็มานี่เนาะ เจี๊ยบเจี๊ยบผมกับพัตตีเนาะ เฮ้ยตัวนี้ คนโชว์แย่
ลูกรีเบียมาละ
เออ
มาละ
โอ้ยป่าป่าเนาะป่า
ตัวเดียว ตัวเดียวได้
ลูกของโยลูกของโย
ฮะ
เออ
อันนี้เพียใช่
นี่ไอ้หนุ่มขับแกนอก
ที่เราคนรู้หรอ
ตัวที่เหรอที่วันยน ที่มาหาวันยน
แต่
เออนี่ไม่คือวันยนอ่ะไม่คือวันยนครับ
แต่
รถทัวร์เลยตอนเราอ้วนจอเลยตอนรายใจนะเขา
นี่เนี่ยก็
นี่อ่ะ
แกเดี๋ยวรูปพูดอะไรเนี่ย
นี่นี่มาดาวนี่
เนี่ยโดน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 เรื่องเขาเนี่ย
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มเล่นป่าอะไรเลอะ ยังไงนั่นเลยกี่อะไร
นั่นก็พี่
โอ้
โอ้ยเฮ้ยบอลเรือ
ไอ้หนุ่มยุ่งจำตามมายุ่ง
บอลเรือ
นะฮะพออยู่เลย
เอ้ย
มาอยู่ตรงมุมไปหมดเลย
นี่เรือแน่นอนป่ะ อันนี้อันนี้เขาว่าเดี๋ยวเราจะอันดับคนนั้นก่อนแน่นอน ชนะเลย
ให้ดูบรรยากาศครับผมเออตัวหนุ่มเราซาลาลี นี่ สวัสดีครับพ่อเลี้ยง
แล้วตัวเราก็กันยังไงไปโอ้
อ๋อไม่ใช่อ่ะบอลเลยเหรอ
เป็นแค่บอลเดียว อ๋อ แล้วก็ตายดิ
เนาะไปรู้อีกค่ะโชว์เจ็ดเนาะ ครับเราเล่นยูทูบ เอ๊ะที่มามาลอลี มามาลอลีในอาดูผู้ดูแป จะมาดานอมี มือเชทอนในอาเกเธออานาริเรชี อานาริเรชีเติงอ้อสุดยอดครับ นี่แฟนคลับบ้านแม่กะโปครับ รับเมียเก่าเขาเพลงนี้ด่าแต่ด่าว่าน่ะ ถ้าเราโพดีๆก็ด่าเราโพบอกแค่ดีก็บ่ด่าเนาะ ส่วนมากจะมาลาโพดีเนาะ นี่น้องโดโม่สามตัวสามการครับ โดโม่เนี่ยเซิร์ชทัว ทำอะไรแหละเลยก็แบบพอเราที่ละเลยป่ะเนาะ เออไม่ใช่ป่ะเขาได้ ดูข้างหลังดูข้างหลัง นี่ อ๋อนี่นะ อ่าพี่ตาผัวลูกค้าก็กำหมอ ใช่ใช่ เป็นผู้เทศะเมื่อหลานข้าวโพดสิงโตทองครับ อ๋อเนี่ยพวกวันนี้เหรอ เอาไปรถ เนี่ยเนี่ย เนี่ยโม่ดิเนาะ เนี่ยโม่ดิเนาะ
我那面。
เออลบเหรอ ไปไปเนี่ยขอกาแฟด้วย อ๋อ อาสุแฟนให้เมียสุพรรณ